สวัสดีค่ะ yasotharaมาเลี้ยงควายค่ะ วันนี้นะคะ ควายสิบห้าตัวนะคะ เนาะ ทำเป็นเนาะ yasotharaเธอทำเป็นมาก ไหน เธอจะต้องไปเดินตามอยู่ในป่าน่ะ มันมีผักตบโหมบเต็บเมบไหม แถวนี้เนี่ย โอ้ฉันไม่ได้ล็อกรถเลย ฉันเดินมาเลย อันนี้ผัก ผักไอ้นี้นะคะ นะ เขาปล่อยนะ ปล่อยให้กิน แล้วก็ดู ปิดอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ตรงนั้นแหละ ไหน มีผักไหมเอ่ย ไหนดูซิ มีผักปอ โตบโมบจ้า อุ้ยแมลงปอเต็มเลย นี่แมลงปอ โตบโมบเตบเมบ แถวนี้มันไม่น่าจะมีตบโมบนะ ผักตบโมบผักกระเจียวเนี่ย เนี่ยกว่าชาวบ้านเขาจะทำนาได้นะ เขา ต้องถากต้องถางต้องอะไรนะคะ ก้อนอิฐก้อนดินก้อนอะไรเนี่ย แต่ถ้าทำ ทำบ้านนี่คืออยู่สงบร่มเย็นมากเลยจริงๆนะ สวยมากเลย ที่ดินแบบนี้อาจารย์ชอบ เพราะหนึ่งคือเราเราเลี้ยงปลาได้แต่ไม่รู้น้ำจะอยู่หรือเปล่านะครับใต้ดินเนี่ย น้ำอยู่ไหม อันนี้บรรยากาศเลี้ยงควายนะคะ บรรยากาศเลี้ยงควาย โอ๊ย เจ้าของอยู่นี่นี่ กระเป๋าเนี่ย สวยจน เป็นธรรมชาติด้วย มานี่ มานี่ มานี่เลยเร็วมา พาลูกมาแดดร้อน <laughs> ควายมันงงบอกว่า โอ้โห ฉันยืนตากแดดอยู่ทั้งปี ทั้งปีทั้งชาติไม่เห็นใครมาพูดอย่างนี้กับฉันเลย